ผมฝันเห็นคุณเจนตายกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ตอนนี้คุณเจนปลอดภัยก็ดีแล้ว
แล้วคุณฝันถึงฉันได้ยังไงอะคะในเมื่อเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะ ไปช่วยด้วยอะ ค่ะ
ใครโทรมาวะ
เฮ้ยแมนเมียงโทรมา
เฮ้ยรถรถรถไหล
หรือว่าลูกค้ายังไม่ส่ง
คุณครับรถไหลครับคุณครับถอยครับคุณคุณ
เจนก็ยัง
คุณคุณครับระวังครับคุณรถไหลครับ
เจนครับ ไม่เป็นไรนะครับ
พี่ครับเป็นไรไหมครับผมขอโทษครับพี่
ผมนึกว่าจะมาช่วยคุณเจนไม่ทันซะแล้ว ค่อยๆนะครับ
คุณ รู้เหรอคะว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นอะ
คุณเจน ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
หมายว่าวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวเราค่อยมานัดถ่ายกันวันหลัง
ผมเห็นด้วยครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณตอบฉันก่อนได้ไหมคะว่าคุณรู้เหรอคะว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นอะ
ใช่ครับ ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเนี่ย ผมฝันเห็นคุณเจนตายกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ตอนนี้คุณเจนปลอดภัยก็ดีแล้ว
แล้วคุณฝันถึงฉันได้ยังไงอะคะในเมื่อเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะ
คือ เซนเขามีลางสังหรณ์นะคะ เขาจะเห็นเหตุการณ์แบบนี้
ถ้าอย่างนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับเจนอีกหรือเปล่าอะคะ
ผมว่า บางทีเคราะห์กรรมต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณเจนเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่ามีเจ้ากรรมนายเวรตามคุณเจนอยู่ก็ได้นะครับ ทางที่ดีเนี่ย ผมว่าคุณเจนควรจะไปทำบุญตักบาตร แล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพวกเจ้ากรรมนายเวรของคุณเจน ผมว่า อาจจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ครับ
ใช่ครับ ผมว่าวันนี้คุณเจนกลับไปพักก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยเจนเอาไว้
ไม่เป็นไรครับ
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้